เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
19:11 น.กทม.หารือมาตรการเพิ่มความเข้มข้นป้องกันและควบคุมโควิดในโรงงานและตลาดสด 19:23 น.ชาวพิจิตรติดเชื้อโควิดจากกทม.และปริมณฑลกองทัพบกพาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งกลับบ้านรักษาตัวขณะยอดโควิดระลอกเดือนเมษายนของจังหวัดพิจิตรสะสมอยู่ที่ 2,920 ราย 19:35 น.โควิดสระแก้วป่วยเพิ่ม 151 รายเสียชีวิตอีก 2 ราย พบตลาดกลางศาลาลำดวนติดเชื้ออีก 26 ราย ล่าสุด 19:46 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดตัวเลขประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 แล้วเกือบครึ่งของจังหวัดกว่า47%มากเป็นแถวหน้าของประเทศ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup